สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับ Bul Armory SAS Ultralight ขนาด 9 มิลลิเมตรจากประเทศอิสราเอลครับ ก่อนหน้านี้ Bul เคยผลิตปืนระบบ 1911 แบบ 2 แถวที่โครงล่างเป็นโพลิเมอร์ทั้งกระบอกในรุ่น M5 ครับ แต่ปัญหาของ M5 นั้นก็คือหากใช้งานไปแล้วโครงด้ามแตกหรือร้าวก็จะทำให้เสียปืนไปทั้งกระบอก ซึ่งหลังจากที่ปืน 2011 หมดสิทธิบัตรลง Bul จึงนำระบบโครง modular มาใช้ผลิตปืนของตัวเองออกมาเป็นซีรีส์ SAS2 ครับ เมื่อใช้โครง modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนด้ามได้เหมือนกับ STI แต่มีราคาที่ถูกกว่าทำให้ SAS2 ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วทำให้ Bul ผลิตปืนระบบ modular แบบ 2011 ออกมาอีกหลายขนาด และ SAS2 รุ่น Ultralight ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับสำหรับ SAS2 จะแบ่งเป็น 2 ลายนะครับ คือ Competition ขนาด Full Size สำหรับแข่งขันครับ ส่วนอีกลายหนึ่งก็จะเป็น EDC and Duty ที่มีขนาดเล็กและสั้นลงมา ออกแบบมาสำหรับเป็นปืนใช้งานป้องกันชีวิตและทรัพย์สินและพกพาได้สะดวกครับ SAS2 Ultralight เป็นรุ่นเล็กที่สุดใน EDC and Duty ครับโครงปืนทำจากอลูมิเนียมและด้ามเป็นโพลิเมอร์ทำให้ตัวปืนมีน้ำหนักพร้อมกับแมกกาซีนเปล่าอยู่ที่ 705 กรัม น้ำหนักเบาพอๆกับพวกปืนโพลิเมอร์เลยครับ ปืนจะมาพร้อมซองผ้าสำหรับใส่ปืน แถมสติกเกอร์ อาร์มติดเสื้อ แส้ทำความสะอาด และมีแมกกาซีนจุ 16 นัดมาให้ 2 อันครับสำหรับดีไซน์และการออกแบบลวดลายของปืนกระบอกนี้ นับว่าทาง Bul ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ ทั้งในด้านความสวยงามและประโยชน์ใช้สอยมาให้ทั้งกระบอกครับ ลำกล้องของ Ultralight จะเป็นแบบ Bull Barrel ไม่มี bush นะครับ ความยาว 3.25 นิ้ว ชุบผิว PVD สีทองและเซาะร่องลดน้ำหนักแบบที่ฝรั่งเรียกว่า flute ครับ เมื่อมองจากปากกระบอกก็จะดูคล้ายรูปเฟือง สวยงามแปลกตาดีครับ และลำกล้องของ Bul จะมีทางลาดป้อนกระสุนแบบ STI Ramp นะครับ ในส่วนของสไลด์จะมีร่องจับกันลื่นขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและหลัง รวมถึงด้านบนของสไลด์ก็จะมีการเซาะร่องจับกันลื่นเพิ่มความสวยงามด้วยครับ ศูนย์หลังเป็นแบบต่อสู้ปรับได้ 4 ทิศทางและเป็น Optics Ready นะครับ สามารถถอดออกแล้วติดตั้งกล้องจุดแดง Footprint แบบ Shield IMSC ได้ ส่วนศูนย์หน้าฝังแท่งไฟเบอร์ออปติกสีเขียวครับ ส่วนใต้คางปืนจะมีรางสำหรับติดไฟฉายหรือเลเซอร์ตามสไตล์ปืนใช้งานครับ รอบๆด้ามปืนมี checker กันลื่นลายสี่เหลี่ยม ไม่คมจนกัดมือแต่ก็ยังให้การเกาะยึดที่ดี และมี safe ห้ามไกให้มาข้างเดียวครับ สังเกตดูที่หลังอ่อนนะครับ จะมีการตัดปลายหางออกนิดนึงเพื่อไม่ให้ยื่นเกะกะเวลาพก ส่วนนกสับก็จะเป็นนกสับที่ไม่มีหงอนครับ เมื่อลดนกชิดโครงปืนนกจะแนบไปกับตัวปืนเลยครับ ใต้โกร่งไกปาดเว้า 2 จังหวะเพื่อรองรับการ grip ปืนสูงให้คุมแรง recoil ของปืนและร่องเว้านี้ช่วยให้ยิงได้คราวละมากๆ โดยไม่เจ็บนิ้วด้วยครับ ปลายด้ามปืนผายออกเป็นบ่อแมกกาซีนเพื่อให้บรรจุแมกกาซีนง่ายครับ ซึ่งหากยังง่ายไม่พอก็สามารถติดตั้งบ่อแมกกาซีนเพิ่มเข้าไปได้ด้วยครับ หรือหากไม่สะใจก็สามารถเปลี่ยนใส่ด้ามเหล็กแบบ full size ซึ่งรองรับแมกกาซีนจุ 19 นัดได้ด้วยครับ ไกปืนแบบไกจิ๊กซอว์นะครับ เปลี่ยนความยาวหน้าไกเพื่อเพิ่มหรือลดระยะได้ครับ ไกที่มากับปืนจะเป็นแบบ medium curve ครับ ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนหน้าไกเป็นแบบ short curve หรือไกตรง และมีหลายสีให้เลือกครับ ไม่ว่าจะเป็นแดง ทอง ขาวครับสำหรับ safe ห้ามไกแต่งมากำลังดีครับ ใช้งานง่ายไม่ต้องออกแรงมาก จังหวะชัดเจนครับ ร่องจับกันลื่นบนสไลด์เป็นร่องขนาดใหญ่ ด้านหน้าร่องจะใหญ่กว่าด้านหลังนะครับ ซึ่งจับดึงใช้งานได้สะดวกทั้งหน้าและหลังครับ ส่วนสปริง recoil จะเป็นแบบ 2 ชั้นแต่ไม่แข็งครับ สุภาพสตรีก็สามารถดึงสไลด์ได้สบายครับ ไกปืนคมตามสไตล์ระบบ 1911 ครับ และปืนกระบอกนี้เป็นระบบซีรีส์ 70 ไม่มีสมอกั้นเข็มแทงชนวนครับ ชั่งน้ำหนักไกได้ 3 ปอนด์ เรียบลื่น reset สั้น ในจังหวะ reset เราจะได้ยินเสียงคลิกเบาๆครับ นกสับไม่มีหงอนนอกจากจะช่วยไม่ให้เกะกะเวลาพกแล้วก็ทำให้นกสับมีน้ำหนักเบาเหมือนพวกนกแต่งของปืนแข่งครับ สับเร็วยิงเร็วๆได้ดีครับ และเมื่อเรากำปืนในมือก็จะรู้สึกว่าปืนกระบอกนี้กระชับเข้ามือดีครับ เห็นหงอนหลังอ่อนสั้นๆแบบนี้แต่เมื่อยิงแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องหงอนกัดง่ามมือนะครับ ส่วนใต้โกร่งไกที่เว้าสูง 2 จังหวะรับกับร่องนิ้วพอดีก็ grip ปืนได้สูงและถนัดดีมากครับศูนย์หลังของปืนกระบอกนี้ออกแบบมาให้เป็นร่องสูง ใช้แทนตัวดึงสไลด์กรณีที่เราไม่สามารถใช้งานปืนได้ทั้งสองมือ ก็ให้ใช้ศูนย์หลังอันนี้เกี่ยวขอบกางเกงเพื่อป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงได้ครับ ทดลองยิงด้วยกระสุน 4 ชนิดนะครับ ซึ่งระบบการทำงานแบบ 1911 ก็ไม่มีปัญหาเรื่องอาการติดขัดตลอดการทดสอบอยู่แล้วครับ แม้ว่าปืนจะมีขนาดเล็กและมีอาการดีดดิ้นอยู่บ้าง แต่ด้ามปืนมีความยาวเพียงพอให้เรากำด้ามได้เต็มมือทุกนิ้วและ grip ปืนได้แน่นถนัดดี control แรง recoil ของกระสุน 9 มิลลิเมตรได้ไม่ยากเลยครับ เมื่อลำกล้องสั้น สไลด์สั้น ระยะศูนย์ก็จะสั้น ทำให้เล็งละเอียดได้ยากกว่าปืนลำกล้องยาวครับ แต่สำหรับปืนขนาดเล็กๆที่ใช้พกพาเป็นหลักก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานครับ และไกปืนซิงเกิลระบบ 1911 ก็ถือว่าเป็นระบบไกที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ยิงได้สนุกและมันมากครับ และด้วยความจุ 16+1 นัดสำหรับการพกพาไปไหนมาไหน ก็ถือว่าเป็นการพกความอุ่นใจไปพร้อมกับความสวยงามครับ ขอขอบคุณหจก.ปืนมิตรภาพผู้ส่งทดสอบ บริษัท Bullet Master บริษัทไทยอาร์มส์ สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบ bul SAS2 Ultralight อย่างละเอียดโดยบรรดุศรีธัญรัตน์ได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ 573 กรกฎาคม 65 และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ